ซื้อกล้อง
เนี่ย
อยากได้กล้องใช่ไหม
stream แล้ว เอออยากได้กล้องอ่ะ อยากได้กล้อง
เอาซัมซุงกูไปเอาซัมซุงกูไป
โอ้ยเอา
เนี่ยกล้อง
เอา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 
เนี่ยเอาปะล่ะเนี่ย
เอามาทำเป็นเว็บแคมอ่ะ
เอาปะล่ะ
เอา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 
ผ่อนต่อนะ
เอ๊ะอยากปรับเสียงอ้วนว่ะ
หรือถ้า ไม่
ปรับเสียงอ้วนเนอะ
เออเอาดิผ่อนต่อนะ ถ้าไม่ผ่อนก็ เครื่องล็อก
ทำไมอ่ะ โอ้ยล็อกยูเลยเหรอ
โอ้ยล็อกยูเด้ซัมซุงล็อกยูเด้
ทำไมเป็นงี้อ่ะอ๋อเนี่ยมาแล้ว
ทำไมอะเราปรับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีดู stream ดิ
สวัสดีครับ เดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับพี่อะไร
สวัสดีพ่อมึงสวัสดีพ่อมึงไง
พ่อมึงพ่อมึงพ่อมึง
สวัสดีพ่อมึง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 พ่อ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 มึง
พ่อมึงพ่อมึง พ่อจ๋า
พ่อจ๋าอยากกินกล้วยอยากกินกล้วยจากพ่อ
โอ้ย พ่อมึงอะ
เอากวนตีนนะเนี่ย แล้วกูเปิดเพลงกูทำไมเนี่ย
เอา
อยากกินกล้วยอ่ะพ่อ
อย่ายิงคุย
พ่อขา
โอ้ย อ้วน
โอ้ยด่ากันนวชาตินวชาติเลยนวชาติ
โอ้ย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 
โอ้ยพ่อมึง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 พ่อมึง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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพ่ออู้30 เฟรม เนี่ยมาเฟรมไม่กระชากแล้วหายแล้ว มันโหลดมันโหลดเอา
โอ้ยโอ้ยใครหมาที่ไหนเยอะกันวะ
หมาพ่อมึงหมาพ่อมึง
อ่ะพ่อมึงพ่อมึงพ่อมึง
พ่อมึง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 
พ่อมึงอะพ่อมึงพ่อมึงอะ
พ่อมึงพ่อมึง
พ่อมึงอะพ่อมึงอะ
ปิดเงาดีกว่า รำคาญ พ่อมึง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  เดี๋ยวมึงดูเข้ามาดูหาพ่อมึงเหรอหยอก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 
เออเออเออมึงด่าใครเนี่ย
หยอกหยอก ด่าคนดูใน YouTube ไง
ด่าคนดูโอ้ไม่อยากรอ stream ทอดกูว่ะไอ้เหี้ยมันจะมีคนดูอยู่ปะวะ
เอาสิ มีล้านคนเข้ามาดู
โอ้ พ่อมึงอะ
พ่อมึง
แม่มึงอะ
แม่มึง พ่อมึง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 
ขอ
พ่อมึง
พ่อมึงอะ
พ่อมึง แล้วเป็นครูเลยเนี่ยฮะ
พ่อมึงอะ เฮ้ยเต็มแล้ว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 เต็ม
เฮ้ยเต็มแล้ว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 
เต็มเต็มไม่มีรถเก็บ <laughs> ไม่มีรถเก็บ
เดี๋ยวกูเก็บก่อน
<laughs> ไม่มีรถ
ไอ้เหี้ยจน
กูไม่มีรถ
ไอ้โง่
รถกูหาย
จนจน
จนพ่อมึงอะ
จนพ่อมึงกับพ่อมึงจนพ่อมึงจนพ่อมึง
ไม่มี
ไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้ว
กูออกไม่ได้
โง่โง่
เดินแอคก่อนเดินแอค
เอากูไปแล้วนะช้านะช้านะช้านะ ช้านะช้านะ
เดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวขอโทษ
เร็วๆสิเอาช้าช้ากูไปละกูไปละไปละ กูไปละ กวนตีน ไปละไปละ
ไปไปไป ไปแม่มึงอะ
อ๋อ อ๋อ พ่อมึงอะ
เว้ย คุย
พ่อมึงพ่อมึงอะ
คุยอะคุยเป็นเหี้ยอะไรอะ
ไปพ่อมึงอะไปพ่อมึงอะ
คุยอะ โอ้ยรถอะไรวะ
โอ้
โอ้ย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 
ย
ไหวปะเนี่ย
แรงว่ะโทษทีรถแรงรถแรง
โอ้ยไอ้รถอันนี้รถอะไรเนี่ย
รถ BM ดับเทสลา
ฮะ
BM ดับเทสลา
VM เทสลา
ใช่ใช่
โอ้
BM ดับเทสลา
รุ่น รุ่นเฮียเนี่ยไม่เคยได้ยินเลยเกิดมา
รุ่นใหม่ไง EV รุ่นใหม่ รถ EV รุ่นใหม่
EV พ่อ EV แม่มีท่อด้วย
ใช่ไงก็รุ่นใหม่ไง มันท่อมัน featuring กันนะเอาไว้ระบายอากาศเอาไว้ระ
ท่อมี <laughs>
บายอากาศแบต
ท่อ featuring
เอาไว้ระบายอากาศแบต
โอ้มึงอะแล้วทำไมมีเครื่องด้วย
นี่เหินได้เหินได้ไอสัตว์กูไว้โทชาเหินนี่เป็นไง
นั่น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 
นี่ไงบอกแล้วไอ้โทราชาเหิน
เดี๋ยวท่าน เออน้ำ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 
โอ้ย
น้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ย
นี่ไงไม้โทราชาเหินบอกแล้ว
เกือบ
รถใครวะเนี่ย
ชิบหายแล้ว
รถใครวะพ่อมตายเอาละ
ไม่มีคน เจม
เออว่า
เจมตัวกูเต็มว่ะ
เอา
ต้องเอารถต้องไปพาวรถ
เอา สมองล้นเหรอ
เออของมันล้น
โอ้สมองล้นก็ไม่บอก
ไม่ของในตัวมันกูมันล้น
ก็สมองก็ล้นไง ล้นเหมือนกันแหละ
กูฟ้าไม่ได้มารับหน่อยอยู่นี่
เออเดี๋ยว รับ ไปละไปละ อะ
ไปแม่งไปแม่งอะไปแม่งอะ
อะไรไปละ
เพ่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 
พี่พ่อมึงอะพี่พ่อมึงอะ
ไปพาวพี่ไปพาวพี่ ไปพาวพี่
พาบ้านพ่อมึงอะพาบ้านพ่อมึงอะ
เอาแม่มึงอะ
พาบ้านพ่อมึงอะน้อง
เอาแม่บ้านพี่บ้านแม่พี่อะ
เดี๋ยวพี่พาไปรวยทางลัด
ไปมึงไปไหนก็ไป
เดี๋ยวพาไปรวยทางลัด
ขึ้นให้ได้ก่อนไอ้สัสมึงขึ้นให้ได้ก่อน
เอ อเบรกที่กัน
โอ้ยขี้แตกยังขี้ออกยัง
โอ้ โอ้ โอ้ออกแล้ว
โอ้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 
ออกแล้วเพื่อน เออ
โอ้ขี้แตก
เอออ๋อ
โอ้ยโอ้ย
กูไม่อยากไปเรียนเลยว่ะใครเขาดูวะสองคนน่ะ มึง donate ไปเลยนะดูอ่ะเออยังไม่ได้ตั้ง donate เลย
เออกูเปิดทิ้งไว้ไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้ดู
กูเปิด stream มันทิ้งไว้
กูยังไม่ โอ้ย โอ้ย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 
เออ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 
โอ้ยโทษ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 
เฮ้ยโอ้โห
autopilot
โอ้โหล้อเบี้ยวโอ้โห
ไม่ autopilot แบตบวมโทษที autopilot แบตบวม
แบต โอ้โหแบตบอมพ่อมึงล้อเบี้ยวไปข้างใน
เออรอมันอันนี้ไง
ล้อฟอร์มช่าง
เออเราผมช่างรู้จักไงน้อง
ล้อเสือข่าวเสื่อม
เอาเสื่อม
มันดูดิไม่เบี้ยวไปข้างเดียวไอ้เหี้ยเหมือนฟอร์มช่างเลย
โอ้ย
นั่นล้อไอ้เหี้ยแล้วฟอร์มช่างไอ้สัตว์
เฮ้ยไดโนเสาร์เหรอ สวัสดีครับไดโนเสาร์พูดได้ป่าวะ
โอ้ยสวัสดีครับพ่อมตายไดโนเสาร์
อ๋ออ๋ออ๋อ
กูด่าไดโนเสาร์
อ๋อ อ๋ออ๋อ อันนี้วอนตีนอันนี้วอนตีน
อ๋อ โอ้วอนพ่อมึงอะ
เอาวอนพ่อมึงอะวอนพ่อมึงอะ
วอนขอวอน
อู้ถนนไม่โหลดอุ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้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 แหละโอ้
อุ้ยโอ้โหเลเวลแหลกจัด
คนเยอะคนเยอะคนเยอะโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย frame drop อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย frame drop frame drop
60 เฟรมอุ้ย
อุ้ยอุ้ย 17 เฟรม20เฟรมอุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย 60เฟรม โอ้ยโอ้ย50เฟรมอุ้ยเหี้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย 100เฟรมแล้วอ่ะ
มันใช่ผ่าปะเนี่ยตัวเนี้ย
ใช
สีแดง่ อ๋อใช่เออถูกแล้วกูติ๊กมะม่วงเนี่ย มีเงินปะวะเออมีอยู่ โอ้อ๋ออ๋ออ๋อโอ้บริการถึงที่ขอบคุณครับ
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วมึงก็ลงสิไปแล้ว
ขอบคุณครับ ไม่จ่ายเด้อไม่จ่ายเด้อ
ไม่จ่ายพ่อไม่จ่ายพ่อมึงครับ ฟาร์มไหนดีวะ
อ้าวแล้วพาตรงไหนวะ มึงไปไหนเนี่ยรอกูก่อน
เดี๋ยวไปรังผึ้งไง อยาก
เออไปร้านพึ่ง
โดนผึ้งต่อยอ่ะอยากโดนผึ้งต่อย
เดี๋ยวจะโดนกูต่อยก่อน
เร็วๆดี
เออ กูเก็บของอยู่ เก็บของอยู่ใจเย็นดิ กดเก็บของยังไงวะ
กด L ไงโง
เฮ้ยกดเก็บของ
่
กดอะไรนะ
อีโง่กด L อ่ะ เดี๋ยวช่วยกดป่ะเอาป่ะเดี๋ยวกูช่วยกด
L อ๋อ แม่ก็เอา
เนี่ยช่วยกด ช่วยกดละ
น้องน้อง
น้องพ่อมึงอะน้องพ่อมึงอะน้องพ่อมึงอะ
น้องขับนี้เนี่ย อย่าชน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 ไม่เอา
น้องพ่อมึงอะน้องพ่อมึงอะ
เดี๋ยวกูตาย แม่มึง อย่าชนอย่าชนอย่าชน อย่าชน
จอดรอจอดรอ
อย่าชนกูไม่อยากไปชลบุรีไม่เอา
เดี๋ยวจอดรอ ไปสิ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาเรือนะเรือนะ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนวะไปไหนวะไปไหนวะ
เรือนะ เรือนะเรือนะ ไปบ้านพ่อมึงอะไปบ้านพ่อมึงอะ
เดี๋ยวไปไหนก่อน เอาไปไหนมึงเอาดีๆไปไหน
ไปบ้านพ่อมึงอะ ไปบ้านพ่อมึงอะอุ้ยแหลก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 รังผึ้งดิโง่ไปรังผึ้ง
ไปไหน อ๋อ
เออไปรังผึ้งไง ไปเดี๋ยวกูไปตอกผึ้งก่อน ตอกให้ควยบวมเลย
ไปต่อ แม่
เดี๋ยวกูเอารังผึ้งมาทำ
เพื่อจะต่อมึง
เอารังผึ้งมาทำเป็นรูอะแล้วควยยัดเข้าไป
มึงหาคิดเนาะ ไอ้เหี้ยแล้ว stream อยู่ไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรหรอกเสียงอ้วนๆ AI จับไม่ได้หรอก AI มันโง่เดี๋ยวนะ
โอ้ยดูท่อนมึงก็รู้แล้วไอ้เหี้ยดูท่อนมึงอะกดคลิกเข้าท่อนมึงอะรู้
นี่เดี๋ยวกูเหินก่อนเฝ้า อุ้ยแหลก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 แห้ลก
โอ ย ไอ้เหี้ยรถกูไม่ไอ้นี่จัดเลยแข่งอะไรจัดเลยไม่มี105 105%
โอ้ย
เฮ้ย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 ไอ้แลมโบไอ้แลมโบ ไอ้แลมโบ
รถบินได้
แม่มึงตายชน
รถบินได้
พ่อมึงไงไอ้เหี้ยชนแล้วหนีไอ้เหี้ยแลมโบ
รถ รถฉันบินได้เนี่ยรถฉันบินได้
เอ้ ยทีแมนดาวรถสั่นบินมึงอยากอีกเอาไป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  เอ้ยไอ้แลมโบไอ้เหี้ย โอ้รถกูเพิ่งจะพามา
เอากู stream แค่นี้แหละ